X1 ครับ ภายใต้แบรนด์ใบพัดสีฟ้านะครับ ตอบโจทย์คนเมืองแน่นอนนะครับ กับราคาเบาๆครับ ใครพร้อมนะครับ ตามมาดูครับ ข้างๆของผมนะครับ มันคือเจ้า BMW X1 ครับ S-Drive 18i ครับ คันนี้เรียกว่าเป็นโฉมพวงมาลัยเบานะครับ ขับขี่ง่ายคล่องตัวอย่างที่ผมบอกนะครับ ขับเครื่อง 2 ล้อครับ เป็นเครื่องแบบเบนซินล้วนๆนะครับ ที่สำคัญอย่างที่เห็นนะครับ ได้ชุดแต่ง M Sport มารอบคันเลยนะครับ มาดูกันนะครับ ตัวรถเนี่ยปี 2015 ครับ ได้ขาวเดิมโรงงานเลยนะครับ ฝากระโปรงนะครับมีโลโก้ BMW สวยเลยนะครับ 100% นะครับจมูก kidney grille ของเขาด้านหน้าเนี่ยจะมีขอบโครเมียมนะครับสมบูรณ์นะครับเช่นเดียวกันนะครับไม่มีรอยแตกรอยหักเลย ระบบไฟหน้าของเขาเป็นระบบไฟหน้าแบบ bi-xenon นะครับมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ซึ่งเป็นลักษณะของวงแหวนมาให้นะครับระบบไฟใช้งานได้เป็นปกติครับตัวโคมไฟต่างๆนะครับสวยมากๆนะครับใสมากๆเลยไม่มีอาการขุ่นมัวหรืออาการหมองอาการเหลืองเลยนะครับกันชนของเขามีเซ็นเซอร์กะระยะให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เป็นกันชนแบบ M Sport ด้วยนะครับแผงรังผึ้งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายด้านขวาและรวมถึงตรงกลางที่เป็นลักษณะของพลาสติกสีดำนะครับสมบูรณ์เช่นเดียวกันครับมีไฟตัดหมอกมาให้ไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายหรือด้านขวาด้วยนะครับมาดูทางด้านข้างกันต่อครับ X1 S-Drive 18i ครับมาพร้อมกับตัวล้อลาย Double Spoke ลักษณะ 5 ก้านนะครับเป็นล้อสไตล์ M Sport นะครับตัวล้อนะครับเดี๋ยวผมดูให้นะครับเป็นล้อขอบ 18 นิ้วครับสเปคยางของเขาเนี่ยเป็น 225 45 R18 นะครับยางปี 2021 นะครับเป็นยาง Pirelli ด้วยนะครับสามารถใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับได้ยางคุณภาพเกรดดีเยี่ยมเลยได้ Pirelli นะครับและปี 2021 ด้วยดอกยางติ่งยางทุกอย่างนะครับยังอยู่ครบเลยนะครับแก้มข้างนะครับมีโลโก้ของ M Sport มาให้ข้างประตูของเขาก็จะมีลักษณะของแผ่นเพลท S-Drive 18i บ่งบอกตัวรุ่นของตัวรถของ X1 คันนี้นะฮะกระจกมองข้างนะครับมีไฟเลี้ยวในตัวให้เรียบร้อยเป็นแบบ two-tone นะครับลักษณะขาวตัดดำรวมถึงขอบประตูต่างๆ ซึ่งเป็นลักษณะสีดำหมด ด้านบนหลังคานะครับจะมี rack มาให้ด้วยนะครับ rack หลังคาเป็นสีดำนะครับล้อกับตัวรถเลยทำให้ตัวรถเนี่ยดูสปอร์ตมากๆเลยนะครับสามารถเก็บของได้ไว้บนหลังคาเลยนะครับมือเปิดของเขาต่างๆเนี่ยเป็นลักษณะสีเดียวกับตัวรถทั้งหมดเลยนะครับ มาดูภายในตัวรถกันก่อนครับ ลักษณะกุญแจเป็นแบบนี้แบนๆแบบนี้นะครับ เสียบในตรงนี้ครับ เหยียบเบรกกด push start เลยนะครับ ตัวรถนะครับทำงานเรียบร้อยหมดทุกอย่างนะครับ มาดูเลขไมล์กันก่อนเลยครับ คันนี้ปี 2015 ครับ ก็ผ่านมาแล้วราวๆ 7 ปีครับ วิ่งไปที่ 140,000 กว่ากิโลครับ ก็หารเฉลี่ยนะครับ ปีละ 20,000 โลนะครับ ไม่มากมายจนเกินไปนะครับ แล้วก็ไม่น้อยจนน่ากลัวนะครับ รถสามารถใช้งานได้ทุกวันแบบ daily use เลย ภายในของเขาเป็นลักษณะของสีดำครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเบาะที่เป็นหนังสีดำต่างๆนะครับ คอนโซลต่างๆที่เป็นสีดำนะครับ ตัดกับตัวลายไม้นะครับที่เป็นลักษณะของสีอลูมิเนียม ก็หรูหราตามสไตล์ M Sport ครับ มีความสปอร์ตด้วย มีความหรูด้วยตามสไตล์ของ BMW เลย ตัวเบาะของเขาเป็นเบาะแบบปรับไฟฟ้าครับ เป็นเบาะปรับไฟฟ้า มี memory ให้เรียบร้อย 2 ตำแหน่งครับ แล้วก็ในส่วนของปุ่มกระจกทั้ง 4 บาน ปุ่มปรับกระจกทุกอย่างนะครับ สวยสมบูรณ์สุดๆครับ 100%เลยไม่มีร่องรอยถลอกเสียหายเลยนะครับ ระบบไฟหน้ามีไฟหน้าแบบออโต้มาให้เรียบร้อยนะครับ ไฟตัดหมอกหน้าหลังใช้งานได้ปกติครับพวงมาลัย 3 ก้าน เป็นพวงมาลัย M นะครับ เป็นพวงมาลัย M ลักษณะแบบเปาใหญ่แบบนี้ ด้านซ้ายเป็นในส่วนของ multifunction ต่างๆนะครับ รับสายวางสายเพิ่มเสียงลดเสียงได้ ด้านขวาก็จะมีปุ่มหมุนเวียนภายในของตัว Air Condition ของเขานะครับ แล้วก็เปลี่ยนในส่วนของโหมด CD ต่างๆนะครับ เปลี่ยน track ได้นะครับ ด้านหลังของเจ้าพวงมาลัยเนี่ยจะเป็นในส่วนของก้านไฟเลี้ยวก้านปัดน้ำฝนต่างๆ ซึ่งอยู่ซ้ายและขวาแยกกันไปนะฮะ การปรับพวงมาลัยของเขาเป็นลักษณะของดึงสลักด้านซ้ายตรงนี้นะครับ ขึ้นลงนะครับ เข้าออกนะครับ ได้ 4 ทิศทางนะครับ ได้ตำแหน่งแล้วนะครับ ก็ล็อกเอาไว้แบบนี้เลยนะครับ ปุ่ม push start มีให้ครบครับ มาดูหน้าจอของเขานะครับ หน้าจอ iDrive ของเขานะครับ เล่นได้ไม่ว่าจะเป็น CD DVD Music Collection นะครับ External Device ต่างๆนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะฮะ เชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยตัวนี้นะครับ แล้วก็เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นตัวพวงมาลัยเบาเรียบร้อยแล้ว ตัวช่องแอร์ของเขาด้านหน้ามีด้วยกันถึง 4 ช่องนะครับ ตัวเขี้ยวสลักต่างๆ สมบูรณ์ครับ ไม่มีรอยหักรอยแตกเสียหายเลยนะครับ ปุ่มไม่ว่าจะเป็นปุ่มไฟฉุกเฉินต่างๆ ปลดล็อกล็อกรถอยู่ตรงกลางครับ มาดูในส่วนของหน้าปัดวิทยุ รวมถึงหน้าปัดช่องแอร์ต่างๆนะครับ แอร์คันนี้เป็น Dual แล้วนะครับ Climate นะครับ สามารถแยกอิสระทั้งคนขับและคนนั่งได้ จากการหมุนปรับองศาเอา หน้าปัดวิทยุนะครับ shortcut ต่างๆ 1-8 นะครับ ใส่ CD DVD เล่นได้หมด Traction Control มีมาให้ Parking Sensor ก็มีมาให้เช่นเดียวกันครับ หัวเกียร์ของเขาคันนี้ครับ เกียร์นะครับ Steptronic สามารถ change เกียร์ได้นะครับ ลงมาเกียร์ D ปัดไปทางด้านซ้ายครับ สามารถ change เกียร์นี่อย่างนี้ได้นะครับ ขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้ได้นะครับ ตัวเกียร์ของเขาเองของเจ้า X1 คันนี้นะครับ เป็นเกียร์แบบ 6 speed นะครับ เป็นเกียร์แบบ 6 speed นี่ ไม่ใช้ก็ดึงกลับไป P Power Outlet มีให้ 1 ช่อง AUX ก็มีนะครับ USB ก็มานะฮะ มาดูในส่วนของปุ่ม iDrive ครับ ปุ่ม iDrive ของเขาเป็น iDrive เล็กนะครับ เรียกว่า iDrive เล็ก ไม่ว่าจะเป็น shortcut นะครับ Radio Media Menu Telephone Navi ลองดูซิอ่ะ มีระบบนำทาง Navigation มาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ Back Option ใช้งานได้ครบ scroll หมุนขวา หมุนซ้าย ทุกอย่างใช้งานได้ปัดซ้ายปัดขวาเลื่อนบนเลื่อนล่างเลื่อนขวาเลื่อนซ้ายใช้งานได้ครบหมดทุกอย่างนะครับมีที่วางแก้วให้1ใบเท่านั้นสำหรับด้านหน้านะครับแล้วก็ในส่วนของแผงประตูเนี่ยสามารถวางแก้วได้เพิ่มเติมนะครับตัวเก๊ะกลางของเขานะครับก็จะมี ในส่วนของ power outlet ให้อีก1ช่องรวมแล้วนะครับด้านหน้ามีด้วยกันถึง2ช่องก็สามารถชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์ได้นะฮะอ่ะเบรกมือนี่อยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับเป็นเบรกมือยังไม่ใช่เบรกมือไฟฟ้านะครับก็ไม่มีความเสียหายใดๆนะครับ ดึงเบรกมือไฟก็ติดนะครับปลดเบรกมือไฟก็ดับไปแบบนี้นะครับถูกต้องแล้วนะฮะ มาดูหน้าตาของเครื่องยนต์เจ้า X1 S-Drive 18i ครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์แบบ 2,000 cc เบนซินครับเบนซินล้วนๆเลยนะครับแล้วก็ ทำงานคู่กับตัวเกียร์ 6 สปีดนะครับมาดูในส่วนของแก้มข้างไม่ว่าจะเป็นด้านขวาหรือด้านซ้ายนะครับด้านขวานะครับลักษณะของแก้มข้างของเขาเนี่ยมีการไขนะครับมาแล้วนะครับเพื่อทำการเก็บงานนะครับเคลมสีเคลมประกันบ้างเล็กน้อยนะครับแต่รับประกันเลยครับไม่ว่าจะเป็นคานบนเดิมแน่นอนคานล่างสวยใสเลยนะครับตัวน็อตต่างๆนะครับอยู่ตรงที่ตามตำแหน่งไม่มีรอยงัดรอยแงะใดๆทั้งสิ้นรับประกันว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับสติกเกอร์จากโรงงานทุกอย่างนะครับซ้ายขวาอยู่ครบนะครับโลโก้ BM ยังสวยอยู่เลยตรงฝาหน้าเครื่องตรงนี้นะครับรวมถึงสติกเกอร์จากโรงงานไม่ว่าจะเป็นน้ำยาแอร์ต่างๆสติกเกอร์ที่บ่งบอกของสีของตัวรถของเขานะครับรอยตะเข็บยาแนวต่างๆของเขาสามารถใช้เล็บจิกแบบนี้เข้าไปได้เลยครับสวยๆเลยนะครับสวยๆเลยแล้วก็ในส่วนของการทำงานของเครื่องยนต์นะครับลักษณะของเครื่องยนต์เนี่ยบอกเลยว่าแห้งๆเลยครับเป็นเครื่องยนต์แบบแห้งๆเลยไม่มีรอยน้ำมันเครื่องซึมใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่มีการหยดของน้ำมันเครื่องต่างๆเลยนะครับลูกลอกสายพานนะครับมองเข้าไปลึกๆแล้วนะครับก็สมบูรณ์นะครับสมบูรณ์เลยนะครับไม่มีร่องรอยฉีกขาดเสียหายเลยนะครับขอบยางนะครับในส่วนของเครื่องยนต์ต่างๆสมบูรณ์ครบครับท่อน้ำท่อยางต่างๆที่เป็นพลาสติกต่างๆนะครับไม่มีรอยนะครับในส่วนของหนูแทะหรือว่าแมลงที่เข้ามารบกวนเลยใดๆทั้งสิ้นเลยไม่มีเลยนะครับโลโก้ของมอก.แปะอยู่ตรงนี้นะครับตรงตำแหน่งของเขาในส่วนของเลขนะครับรหัสตัวถังของเขาก็สวยเลยนะครับคมกริบแบบนี้เลยนะครับ BMW X1 ครับ S-Drive 18i ตัวรถปี 2015 และที่สำคัญคันนี้ได้ M Sport เดิมโรงงานด้วยครับกับราคาครับเพียง 749,000 บาทเท่านั้นนะครับ 749,000 บาทเท่านั้นสำหรับผู้ที่มีเครดิตดีทั้งหลายนะครับฟังไว้เลยนะครับได้ดอกเบี้ยพิเศษนะครับเริ่มต้นเพียง 3.79% เท่านั้น 48 งวดครับ และที่สำคัญนะครับ ทาง AB Premium แถม warranty นะครับ ดูแลเครื่องเกียร์กล่องส่วนควบต่างๆนะครับ รวมแล้วกว่า 170 รายการนะครับ จากบริษัท Fixman นะครับ ก็ดูแลกันไปเลย 1 ปีหรือ 12,000 กิโลเมตร ถ้าใครอยากจะได้บริการมากกว่านั้นครับ ผ่อนทางกรุงศรีหรือไม่ก็เกียรตินาคินครับ เข้าซ่อมศูนย์นะครับ ทั่วประเทศได้เลย หายห่วงนะครับ แน่นอนนะครับ ซื้อกับ AB Premium นะครับ ก็ฝากช่องทางทางติดต่อครับ 095 000 5555 ครับ 095 000 5555 และฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้ครับ ทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook รวมถึง TikTok นะครับ มีให้ติดตามทุกแพลตฟอร์มแล้ว และคันต่อไปผมจะเอาอะไรมารีวิว คันไหนน่าสนใจขนาดไหน คอยติดตามมาให้ดีวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.